สวัสดีครับผมชาวลัคนาราศีกันครับ วันนี้เราจะมาพยากรณ์กัน ในเดือนพฤศจิกายนคือเดือนหน้านะครับผมเราจะพยากรณ์โดยใช้หลักเกณฑ์ของโหราศาสตร์ไทยแบบสุริยญาตินะครับผมโหราศาสตร์หรือการพยากรณ์รูปแบบต่างๆเนี่ยจะมีหลักเกณฑ์ในการเอามาทำนายเนี่ยไม่เหมือนกันเราปูพื้นฐานกันอย่างนี้ก่อนนะของผมเองเนี่ยใช้โหราศาสตร์ไทยทีนี้ ยึดที่ลัคนาเป็นหลักต้องบอกงี้ท่านไหนที่ไม่รู้รู้ลัคนาคอมคอมเมนต์วันเดือนปีเกิดเอาไว้เดี๋ยวเพื่อนๆมาช่วยตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ส่วนราศีดูได้ไหมดูได้ครับผมราศีกับลัคนามันต่างกันส่วนท่านที่ยังสงสัยอยู่ผมอัดไปหลายคลิปมากแล้วไปดูคลิปก่อนหน้านี้ หรือพิมพ์ในคอมเมนต์ก็ได้เดี๋ยวจะมีพี่ๆหลายๆท่านที่ติดตามช่องผมช่วยเข้าช่วยเข้าไปตอบหรือพี่ๆที่พอมีความรู้เนี่ยเข้าไปช่วยให้ความรู้ท่านด้วยนะโอเควันนี้เรามาพูดกันที่ลัคนาราศีกันเวลาพูดลัคนาได้ราศีดูได้ทั้งสองอย่างนะแต่ให้ยึดที่ลัคนาจะแม่นกว่านะครับ เดือนพฤศจิกายนนี้ลมเปลี่ยนทิศแล้วครับผมต้องบอกท่านว่าอย่ากลัวนะครับผมเพราะว่าการเดินไปข้างหน้าของท่านเนี่ยขามันจะสั่นหน่อยประจำเดือนนี้นะครับผม มันมีรางวัลที่ให้ตอบแทนกับการที่กล้าความกล้าและความขยันของท่านแน่นอนผมจะไล่เรียงลำดับดาวแต่ละดาวเริ่มตั้งแต่วันที่สี่พฤศจิกายนเป็นต้นไปเลยจนถึงปลายเดือนมีดาวไหนโคจรขยับขยายบ้างนะครับผมเดือนนี้เนี่ยดาวศุกร์โคจรหนึ่งโคจรสองครั้งนะครับผมก็คือดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนสุภะและกระดุมพะเป็นเจ้าเรือนของการเงินด้วยนะโคจรถึงสองครั้งวันที่สี่และวันที่ยี่สิบแปดอังคารโคจรสู่เรือนเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะสหัชชะ อยู่ในลัคนาราศีพิจิก ในภพสหัชชะคือกลับบ้านตัวเองตลอดทั้งเดือนเลย ดาวพฤหัสเจ้าเรือนพันธุปัตตนิสถิตอยู่ลัคนากรกฎหรือภพราพะ และที่สำคัญคือได้มาตรฐานเป็นอุดด้วยนะครับผม แปลตรงตัวเลยครับผมคนกันเนี่ยจะเริ่มเห็นลาภยศจากสิ่งที่เพียรทำมาอย่างยาวนานผู้หลักผู้ใหญ่และพันธมิตรจะเริ่มยื่นมือมาช่วยเหลืองานจะเริ่มมีระบบและฐานะจะเริ่มขยับขึ้น หลังจากวันที่สี่วันนี้ยังไม่ถึงนะ อ่ะผมมาได้แกะทีละดาวแล้วกันนะครับผมวันนี้ผมจะแกะอย่างละเอียดเลยใครที่ยังไม่ได้ติดตามผมกดติดตามให้ด้วยนะอย่าเลื่อนผ่านเฉยๆช่วยกันด้วยนะครับผมอ่ะวันที่สี่พฤศจิกายนดาวศุกร์กิเลสและสมบัติให้ทายศุกร์เข้าสู่ภพกระดุมพระคือราศีตุลผลมันคือยังไงศุกร์คือเจ้าเรือนกระดุมพระคือการเงินเข้าสู่และสุภะย้ายเข้าสู่ภพเรือนเงินทองแถมยังเป็นเกษตราธิบดีส่งผลยังไงชัดๆเลยนะรายได้เพิ่มขึ้นเงินเข้าหลายทางโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามการบริการของใช้ด้านสุขภาพอาหารเสริมอยากผลิตติดต่อที่ผมได้เลย BioWell Innovation นะ อย่าใช้เงินตามอารมณ์นี่คือข้อเตือนนะครับผมเพราะจะมีแนวโน้มที่จ่ายเยอะเพื่อความสบายใจนะหลังจากวันที่สี่เสร็จปุ๊บเนี่ยวันที่สิบต่อดาวเกตเกตคือยานอย่างรู้เนี่ยย้ายเข้าสู่ภพมรณะราศีเมษ ย้ายเข้าสู่ภพมรณะแล้วไม่ใช่จะไม่ดีนะครับผมเกตคือภพมรณะคือทำให้คนกันเนี่ยตัดสินใจอะไรตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกในชีวิตอย่างเด็ดขาดรวมถึงเพื่อนบางคนบอกตัดผัวไม่ใช่นะไม่เกี่ยวนะครับผม <laughs> ตัดความสัมพันธ์เก่าๆนะตัดปัญหาที่ค้างคาตัดสิ่งที่เหนี่ยวรั้งชีวิตท่านจะเจริญตัดออกอย่างชัดเจนนะผลดี แต่นะครับผมต้องบอกกันนะกลับย้อนกลับมานิดนึงการเข้าสู่ภพมรณะเนี่ยมันคือการจบสิ้นนะครับผมท่านเนี่ยจะได้เริ่มสิ่งใหม่ที่ดีขึ้นแน่นอนแต่ยังเจ็บปวดกับกันกับการที่ จบสิ้นของมันคือภพมรณะอยู่นะครับผมดังนั้นขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีกันด้วยนะครับผม ทีนี้ผลดีก็คือดีต่อ ผลดีเนี่ยมีผลกระทบต่อเรื่องการปรับร่างกายบางท่านจัดระเบียบชีวิตจัดระเบียบการตื่นนอนเลิกนิสัยที่ไม่ดีบุญเก่าเกื้อหนุนอานิสงส์จากบุญเก่าๆเนี่ยใช้แต้มบุญอย่างเต็มที่ได้เลยสำหรับเดือนนี้เดือนพฤศจิกายนเดือนหน้านะ ข้อเตือนระมัดระวังอารมณ์ที่อยากจะอยู่กับตัวเอง นะหรือความคิดในช่วงกลางๆเดือนหน่อยนะครับผมท่านอย่าอยากอยู่กับตัวเองเอกสันโดษอยากจะเข้าสู่ทางธรรม เตือนไหมก็ไม่เตือนหรอกเนาะไม่เตือนซะทีเดียวหรอกวันที่สิบเจ็ดนะครับผมดาวอาทิตย์ยศศักดิ์อัครฐานให้ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าภพราศีตุล เข้าราศีพิจิกนะครับผมในภพสหัชชะ ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าเจ้าเรือนเป็นเจ้าเรือนวินาศของท่านย้ายเข้าภพสหัชชะหมายถึงอะไรท่านมีโอกาสได้การดันการเดินทางมีโอกาสได้ข่าวดี ได้พูดในสิ่งที่อยากพูดภพสหัชชะหมายถึงเพื่อนฝูง นะครับผม ช่วงนี้กันเนี่ยจะมีคน มาขอคำปรึกษา หรือมีงานที่ต้องสื่อสารต่อหน้าคนจำนวนมาก ข้อเตือนยังมีอยู่นะระมัดระวังคำพูดที่จะรุนแรงหน่อยอาจมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนและพี่น้องคุณหน่อยนะ บางท่านบางคนเกิดขึ้นแล้วด้วยนะ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหกพฤศจิกายนเนี่ยวัดดาวพุธเนี่ย ไปอยู่ในภพกระดุมพระ การพูดจาจะเป็นเงินเป็นทองครับผม ดาวพุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวของชาวกัน เมื่ออยู่ในภพการเงินก็ชัดเจนเลยครับผมดาวหลายๆดวงบอกว่าการเงินท่านน่ะจะโคจรได้ดีขึ้นการเจรจาได้ดีขึ้น มีข้อดีก็คืองานเสริมงานพิเศษธุรกิจเล็กๆจะมีรายได้กลับกลับคืนมาจากที่ไม่ไม่เคยมีรายได้มาสักพักหนึ่งละนะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือ เอกสารการเงินตัวเลขมีเกณฑ์ผิดพลาดได้สูงมากๆเลยจะเซ็นจะจะจดปากกาเซ็นอะไรนี่ต้องดูดีๆเรื่องตัวเลขนะครับผม สุดท้ายปลายเดือนวันที่ ยี่สิบแปด ดาวศุกร์เนี่ยย้ายจากตุลเข้าสู่พิจิกในภพสหัชชะ เสน่ห์การพูดจาการสื่อสารเพิ่มมากขึ้นเหมาะกับงานขายงานเจรจา พี อาร์ การตลาดนะครับผม ข้อเสียข้อเสียก็คือศุกร์ร่วม ศุกร์ร่วมอาทิตย์ร่วมอังคารในพิจิกเนี่ยร้อนแรงพูดจาตรงโผงผาง ต้องมีสติในการใช้คำพูดมากๆเลยเตือนแค่เรื่องเดียวส่วนเรื่องเงินเนี่ย จะเป็นจังหวะที่ท่านจะมีการเงินขยับเขยื้อนได้ดีขึ้นมากๆในรอบปี นะก็ขอให้ทุกท่าน ตั้งใจ ผมแถมให้นิดเดียวแล้วกันนะครับผมดาวพระพฤหัสหนึ่งในประธานดาวตรีเทพ อยู่ในภพลาภะของท่าน แถมยังได้ตำแหน่งอุด นะครับผมดังคำพูที่บอกว่าอุจจาวิราชราชาโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหามันก็จะมาเอง นี่คือบารมีพุ่งแล้วครับบุญคุณความแค้นของใครก็คือจะจบสิ้น เราก็จะได้บุญกุศลเก่าหนุนนำของแท้ๆเลยนะครับผมดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนพันธุและปัตตนิอยู่ในตำแหน่งอุดในภพราภะหมายถึงว่าผลลัพธ์จากความดีความอดทนของท่านเนี่ยจะยืนหยัดด้วยความถูกต้องเริ่มตอบแทนกันอย่างชัดเจน นะครับผมเดือนนี้ดีมากๆกันนี่ก็คือ เป็นเดือนแห่งการลุกขึ้นมาต่อสู้ด้วยความเข้าใจด้วย สิ่งที่คิดเอาไว้เนี่ยจะเริ่มขยับขยายจะเป็นจุดเริ่มต้นของการขยับขยายทุกอย่างในชีวิตของท่านที่ดีขึ้นมากๆเลยนะครับผมชีวิตที่เคยเหนื่อยในก่อนหน้านี้จะเริ่มเห็นผลตอบแทนที่ชัดเจนทั้งงานเงินและชื่อเสียง ดังนั้นแล้วเนี่ย ก็ให้ชาวลัคนาราศีกัน เตรียมถังไว้รองรับน้ำฝนให้ดีให้เต็มที่เดี๋ยวจะหาว่าผมไม่เตือนท่านไหนที่ยังไม่ได้ติดตามช่องผมก็ติดตามไว้ด้วยเพราะว่าผมมีคอนเทนต์แทบจะทุกวันเลยนะทุกวันแหละเพราะว่ามีส่วนใหญ่ที่ผมไม่ว่างก็อาจจะไม่มีบ้างนะครับผมท่านไหนที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วคอมเมนต์วันเดือนปีเกิดคอมเมนต์ว่าติดตามแล้วให้ผมหน่อยจะได้เป็นกำลังใจผมเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยหรือท่านไหนที่ยังสงสัยว่าวันเดือนปีเกิดไหนเป็น ลัคนาไหนก็เข้ามาคอมเมนต์เดี๋ยวจะมีพี่ๆในในกลุ่มคือคนที่ติดตามผมส่วนใหญ่จะพอมีความรู้ด้านโหราศาสตร์หรือบางท่านมีความรู้เยอะกว่าผมด้วยซ้ำจะเข้ามาช่วยให้ความรู้ท่านด้วยนะครับผมโอเควันนี้ขอให้ช่องนี้เป็น community ของท่านของท่านนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีประจำเดือนพฤศจิกายนขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ